สวัสดีค่ะ พี่ปัดนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มแมวเปอร์เซียนะคะ แล้วก็ exotic แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Pinkpawpal ค่ะ Pinkpawpal นะคะ คือ Pink เนี่ยก็คือสีชมพูเนาะ พี่ปัดเป็นคนที่ชอบสีชมพูมากนะคะ paw ก็คืออุ้งเท้าเนาะ pal เนี่ยก็คือแปลว่าเพื่อนค่ะ ผองเพื่อน pal P A L pal พอมารวมกันแล้วนะคะ ก็คือผองเพื่อนที่มีอุ้งเท้าสีชมพูค่ะ เพราะว่าน้องแมวเปอร์เซียของเราเนี่ย อุ้งเท้าก็จะเป็นสีชมพูน่ารักแบบนี้ค่ะ เริ่มจากตอนแรกนะคะ พี่ปัดเนี่ยไปรับแมวหนึ่งตัวค่ะ มาจากอเมริกา คือตัวนั้นเนี่ยเป็นเปอร์เซียประมาณเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ พอมาเลี้ยงน้องปุ๊บเนี่ยหลงรักยังไงต้องมีแบบตัวที่สองที่สามต่อแน่ๆ เพราะว่าแบบอยากเห็นลูกหลานของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเริ่มที่จะเลี้ยงแล้วก็กลายมาเป็นฟาร์มจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ปัดเนี่ยมีลูกๆนะคะถึง สี่สิบ ตัวเลยค่ะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยนะคะเขาเขาแบบเขาจะมีทั้งขนสั้นแล้วก็ขนยาว ในตัวขนยาวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเปอร์เซีย ถ้าเป็นขนสั้นนะคะก็คือจะเป็น exotic ค่ะ ถ้าเป็น exotic เนี่ยคือเราเพิ่งจะเริ่มทำประมาณ ห้า ปี ก็จะมีแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่เกิน สิบ ตัวค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเปอร์เซีย เพราะว่า Pinkpawpal เราเองเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมาจากเปอร์เซียค่ะ เราเริ่มที่จะไปเข้าประกวดตอนแรกเนี่ยก็คือประกวดในระดับประเทศนี่แหละ แล้วก็ได้ที่หนึ่งของประเทศ เราก็เริ่มไป challenge ตัวเองโดยการที่ส่งน้องแมวเนี่ยเข้าไปประกวดในระดับเอเชีย ก็ได้ที่หนึ่งของเอเชียมาอีก พอด่านสุดท้ายเลยเนี่ยเราอยากแบบพัฒนาสายพันธุ์มาจนสุดทางแล้ว เราอยากที่จะพาน้องไปประกวดระดับโลก ในเวทีที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นงานที่มีแมวกว่า แปดร้อย ตัว เขาจะคัดแค่ตัวเดียวค่ะ จาก แปดร้อย เนี่ย Pinkpawpal ก็ได้ที่หนึ่งของโลกมาในงานนั้นค่ะ
น้องตัวนั้นชื่ออะไรอะ
ชื่อน้องคาซิโอเปียค่ะ หรือว่าน้องยาโยค่ะ มีค่ะ ชื่อน้องวายุ แล้วเป็นแมวที่เราเนี่ยหมายมั่นปั้นมือมากว่าเขาจะต้องไปประกวดแล้วก็ไปชนะอันดับโลก ซึ่งเขาก็สามารถได้รางวัลระดับโลกมาให้เรา เป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์ม Pinkpawpal ของเราเองค่ะ เป็นแมวที่ทุกคนชอบมากๆ แล้วก็มีชื่อเสียงมาก คือต่างชาตินี่คือแบบถ้าตัวไหนเป็นลูกของวายุ คือตัวนั้นนี่คือแบบทุกคนจะแย่งกันจองเลยค่ะ ฟาร์มของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าแมวตัวไหนเนี่ยที่ได้รางวัล รางวัลแชมป์โลกอย่าง National Winner หรือว่า Divisional Winner อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือราคาเนี่ยไปแตะที่หลักล้านเลยค่ะ ใช่ ประมาณ หนึ่งล้านบาท ถ้าเป็นธรรมดาแบบลูกแมวที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นลูกแชมป์นะคะ แชมป์โลกเนี่ย ก็คือจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึงประมาณ ห้าแสน บาทค่ะ เอาจริงๆแล้วนะคะเลี้ยงไม่ยากเพราะว่าอยู่ที่ความใส่ใจด้วยแล้วน้องแมวเปอร์เซียเนี่ยเขาเลี้ยงง่ายคนที่ชอบความเงียบความสงบนะคะแล้วก็ชอบแมวที่ขี้อ้อนเอาใจเก่งเปอร์เซียเนี่ยตอบโจทย์มากเลยอย่างบางคนก็บอกว่าเปอร์เซียหยิ่งแต่คือแมวเปอร์เซียที่บ้านพี่ปั่นนี่คือแบบไม่หยิ่งเลยคือชอบเดินเข้าหาคนชอบให้เรากอดชอบให้เราหอมอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเลี้ยงเปอร์เซียเนี่ยก็คือสามารถแบบมาดูที่ฟาร์มได้ค่ะ ก็คืออย่างที่เห็นนะคะว่าเปอร์เซียเนี่ยขนเขาเยอะมากๆนะคะแล้วก็หนามากๆนี่เวลานั่งกับพี่ปัดเนี่ยคือห้องเนี้ยยังอากาศไม่เย็นมากเนาะพี่ปัดก็จะมี cool pad แบบนี้นะคะให้น้องรองที่ท้องเอาไว้น้องก็จะได้เย็นสบายแล้วก็ไม่ร้อนมากการดูแลประจำวันเนี่ยสำคัญมากๆคือที่สำคัญเลยขนเขาเยอะอย่างนี้เขาจะมีปัญหาปัญหาผิวหนังผิวชื้นผิวอักเสบหรือว่าเชื้อราง่ายเราก็จะต้องดูแลเขาดีนิดนึงก็คือมีการหวีขนทุกวันนะคะอาบน้ำบ่อยนิดนึงนะคะในตัวของขนยาวเนี่ยเปอร์เซียเนี่ยอาบน้ำอาทิตย์ละประมาณหนึ่งครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้อง exotic เนี่ยก็จะเลี้ยงง่ายหน่อยน้อง exotic ก็ประมาณสองอาทิตย์ครั้งหรือหนึ่งเดือนครั้งได้เลยน้องแมวเปอร์เซียนะคะเนื่องจากเขามีใบหน้าที่สั้นเนาะแล้วก็มีดวงตาที่กลมโตมากๆเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาคราบน้ำตาด้วยเราก็จะมีการเช็ดตาทาแป้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดช่วงปากช่วงคออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันเขาก็ถึงจะสวยแล้วก็แบบดูดีแบบนี้ค่ะอาหารเนี่ยเราจะต้องเลือกอาหารที่มีโปรตีนสูงโอเมก้าสามวิตามินต่างๆที่บำรุงขนเป็นพิเศษด้วยค่ะอาจจะต้องอยู่ในห้องแอร์เพราะว่าขนน้องเยอะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าแบบไม่อยู่แอร์ตลอดได้ไหมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบการทำเขาเรียกว่า Cat Pavilion นะคะคือจะเป็นแบบบ้านแมวเล็กๆที่ติดแอร์อยู่ข้างในก็คือน้องอ่ะเขาสามารถเข้าไปรอเราในนั้นน่ะได้ทั้งวันเลยเพราะว่าน้องแมวเปอร์เซียนะคะเขานอนสิบเจ็ดชั่วโมงอยู่กับเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นพักๆเนี่ยอยู่ประมาณแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะนอกนั้นเขาจะหลับซะส่วนใหญ่ อย่างแรกความพร้อมเงินพร้อม <laughs> เพราะเปอร์เซียนี่คือแบบถ้าป่วยขึ้นมาเราก็ต้องมีเงินรักษาเขาใช่ไหมคะสองคือเวลาเวลาเนี่ยพี่ขอเลยว่าวันหนึ่งอะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต้องกอดเขาเล่นกับเขาให้เวลาเขาดูแลทำความสะอาดเขาสามก็คือสถานที่นะคะสถานที่ก็คือเย็นสบายไม่แบบไม่อึดอัดคือห้องก็ต้องไม่อบไม่อับอะไรเงี้ยค่ะจัดสถานที่ให้สะอาดมีกระบะทรายให้เขาเขาก็จะเข้าไปอึไปไปฉี่ในกระบะทรายเขาจะดูแลตัวเองสบายมาก ถ้าใครสนใจนะคะน้องแมวของ Pinkpawpal นะคะก็สามารถติดต่อได้ทาง ไอ จี นะคะของ Pinkpawpal ได้เลยค่ะนอกจากทางช่องทาง ไอ จี แล้วนะคะเราก็ยังมี ไลน์ นะคะ แอด Pinkpawpal แล้วก็ Facebook PinkpawpalThailand ค่ะแล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Pinkpawpal ดอท คอม ด้วยค่ะในเว็บไซต์นะคะไม่ได้มีแค่น้องแมวและผลิตภัณฑ์นะคะเรายังมีวิธีการดูแลน้องนะคะการอาบน้ำการเช็ดหน้าเช็ดตาคือการเลี้ยงดูต่างๆนะคะเอาไว้ในเว็บไซต์ด้วยค่ะยังไงก็ฝากติดตาม Pinkpawpal ด้วยนะคะ